ศาลรัฐธรรมนูญชี้ออกมาว่าให้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยุติการปฏิบัติหน้าที่เฉพาะในฐานะผู้กำกับดูแลกรมสอบสวนคดีพิเศษศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้พิจารณาเรื่องเนื้อหาว่าสวนั้นมีการฮั้วจริงหรือเปล่าแต่พิจารณาเฉพาะข้อเทคนิคว่าตามกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วคนที่จะทำเรื่องนี้ได้ก็เฉพาะกกต.ไม่ใช่ DSI แต่ในขณะเดียวกัน DSI มีคนไปร้องว่ามีคนทำผิดกฎหมายเขาก็ต้องปฏิบัติหน้าที่เขาได้พิสูจน์ได้ชัดและมีการฮั้วจริงแต่ศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดประเด็นออกเอาเฉพาะทางเทคนิคว่าเฮ้ยไม่ใช่หน้าที่ DSI เป็นหน้าที่กกต.ท่านผู้พิพากษาศาลรัฐธรรมนูญครับท่านไม่ได้พิจารณาย้อนหลังไปเหรอว่าตั้งแต่เลือกตั้งสวมาแล้วมีคนร้องเรียนกกต.ร่วมปีแล้วตั้งแต่วันแรกที่ประกาศชื่อสวแล้วแต่ไม่มีใครโดนตรวจสอบสักคนและไม่มีใครโดนเล่นงานสักคนเลขาธิการกกต.ชื่อคุณแสวงบุญมีใกล้ชิดสนิทสนมกับคุณชัยชิดชอบบิดาคุณเนวินชิดชอบเจ้าของพรรคภูมิใจไทยตลกมากถ้ากกต.แม่งไม่ทำงานล่ะเราก็จะมีสวซึ่งมาจากขั้วการเลือกตั้งแล้วอยู่ภายใต้อิทธิพลของใครบางคนประเทศไทยมันจะอยู่ต่อไปได้ยังไงประเทศนี้วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญท่านได้ทำลายชื่อเสียงของท่านออกมาแล้วอย่างที่ช่วยไม่ได้เพราะว่าท่านทำตัวท่านเองประเทศไทยมันอุบาทมากตอนนี้